เงินสมทบ 60 เดือนสุดท้ายเฉลี่ย 12,920 บาทนะครับ จะได้รับเงินบำนาญจากประกันสังคมต่อเดือนเท่าไหร่นะครับ คลิปนี้มีคำตอบกันครับ ก่อนอื่นนะครับ เราต้องรับรู้รับทราบกันก่อนว่าเงินกรณีชราภาพนะครับ มีการเก็บเงินสมทบนะครับ ตั้งแต่วันที่ 31 ธันวาคม 2541 เป็นต้นไปนะครับ สมทบเข้ากองทุนกรณีชราภาพนะครับก่อนหน้านั้นสำนักงานประกันสังคมจะไม่ได้เรียกเก็บในส่วนของเงินชราภาพแต่อย่างใด ดังนั้นผู้มีสิทธิ์จะรับกรณีชราภาพก็ต้องมีการนำส่งเงินสมทบตั้งแต่ 31 ธันวาคม 2541 เป็นต้นไปนั่นเอง เท่ากับ 66 ลบ 42 นะครับ 24 ปี เงินบำนาญชราภาพนะครับ จะได้รับก็ต่อเมื่อเราจ่ายเงินสมทบครบ 180 เดือน ซึ่งจะได้รับเป็นบำนาญชราภาพ โดยจะได้รับ20%ของค่าเฉลี่ย 60 เดือนสุดท้ายที่ใช้เป็นฐานในการคำนวณเงินสมทบก่อนความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลง ถ้าจ่ายเงินสมทบมากกว่า 180 เดือน ให้ปรับเพิ่มอัตราเงินบำนาญชราภาพขึ้นอีก1.5% ต่อระยะเวลาการจ่ายเงินสมทบครบทุก 12 เดือน ยิ่งจ่ายมากยิ่งได้รับบำนาญที่มากขึ้นนั่นเอง ตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างที่ 1 ส่งเงินสมทบประกันสังคมมา 35 ปีจำนวน 60 เดือนสุดท้ายเฉลี่ย 12,920 บาท ส่วนเกินจาก 180 เดือนคิดดังนี้นะครับ 35 ปีลบ 15 เท่ากับ 20 ปีส่วนเกิน สูตรคำนวณนะครับ 1.5 คูณ 20 เท่ากับ 30% ที่จะได้เพิ่ม 20% เดิมที่เราได้รับอยู่แล้ว บวก 30% ที่จะได้เพิ่มนะครับ เป็น 50% 50% ของ 12,920 บาท เท่ากับ 6,460 บาท เป็นเงินบำนาญที่จะให้คุณตลอดชีวิต ตัวอย่างที่ 2 ส่งเงินสมทบประกันสังคมมา 30 ปี จำนวน 60 เดือนสุดท้ายเฉลี่ย 12,920 บาทนะครับ ส่วนเกินจาก 180 เดือนคิดดังนี้นะครับ 30 ปีลบ 15 เท่ากับ 15 ปีส่วนเกิน สูตรคำนวณนะครับ 1.5 คูณ 15 เท่ากับ 22.5% ที่จะได้เพิ่ม 20% เดิมบวก 22.5% ที่จะได้เพิ่มนะครับ เป็น 42.5% 42.5% ของ 12,920 บาท เท่ากับ 5,491 บาท เป็นเงินบำนาญที่จะให้คุณตลอดชีวิต ตัวอย่างที่ 3 นะครับ ส่งเงินสมทบประกันสังคมมา 25 ปี จำนวน 60 เดือนสุดท้ายเฉลี่ย 12,920 บาท ส่วนเกินจาก 180 เดือนคิดดังนี้ 25 ปีลบ 15 เท่ากับ 10 ปีส่วนเกิน สูตรคำนวณ 1.5 คูณ 10 เท่ากับ 15% ที่จะได้เพิ่ม 20% เดิมบวก 15% ที่จะได้เพิ่ม เป็น 35% 35% ของ 12,920 บาท เท่ากับ 4,522 บาท เป็นเงินบำนาญที่จะให้คุณตลอดชีวิต ตัวอย่างที่ 4 ส่งเงินสมทบประกันสังคมมา 20 ปีจำนวน 60 เดือนสุดท้ายเฉลี่ย 12,920 บาท ส่วนเกินจาก 180 เดือนคิดดังนี้นะครับ 20 ปีลบ 15 เท่ากับ 5 ปีส่วนเกิน สูตรคำนวณ 1.5 คูณ 5 เท่ากับ 7.5% ที่จะได้เพิ่ม 20% เดิมบวก 7.5% ที่จะได้เพิ่มเป็น 27.5% 27.5% ของ 12,920 บาทนะครับ เท่ากับ 3,553 บาท เป็นเงินบำนาญที่จะให้คุณตลอดชีวิตนั่นเอง ตัวอย่างสุดท้ายนะครับ ตัวอย่างที่ 5 ส่งเงินสมทบประกันสังคมมา 15 ปีเป๊ะเลยนะครับจำนวน 60 เดือนสุดท้ายเฉลี่ย 12,920 บาท 15 ปีเป๊ะนะครับ 20 ก็ได้ 20% ไปเลยนะ 20% ของ 12,920 บาท เท่ากับ 2,584 บาท เป็นเงินบำนาญที่จะให้คุณตลอดชีวิต นี่คือตารางนะครับ เงินสมทบ 60 เดือนสุดท้ายเฉลี่ย 12,920 บาทนะครับ ส่งประกันสังคมมา 35 ปีจำนวน เงินบำนาญที่จะได้รับนะครับ 6,460 ส่ง 34 ปีได้รับ 6,266 บาท ส่ง 33 ปีได้รับ 6,072 บาท ส่ง 32 ปีได้รับ 5,879 บาท ส่ง 31 ปีได้รับ 5,685 บาท ส่ง 30 ปีได้รับ 5,491 บาท ส่ง 29 ปีได้รับ 5,297 บาท ส่ง 28 ปีได้รับ 5,103 บาทอย่างเงี้ยนะครับ ตารางนี้ก็จะบอกคุณนะครับว่าส่งจำนวนปีเท่านี้นะครับได้รับเงินบำนาญเท่าไหร่นะครับก็ลองดูนะใครจะสอบถามกันเข้ามาได้นะครับว่าคุณนะครับเงินเดือน 60 เดือนสุดท้ายเฉลี่ยประมาณเท่าไหร่นะครับ ก่อนจากกันนะครับผู้ประกันตนทุกท่านนะครับทราบหรือไม่ว่าผู้ประกันตนทุกท่านสามารถเข้าไปเช็คข้อมูลนะครับไม่ว่าจะเป็นข้อมูลการนำส่งเงินสมทบหรือการตรวจสอบสิทธิการรักษานะครับว่าอยู่โรงพยาบาลไหนอยู่สถานพยาบาลไหนหรือการขอเปลี่ยนสถานพยาบาลประวัติสิทธิประโยชน์ทดแทนคำนวณเงินสงเคราะห์ชราภาพประวัติการทำธุรกรรมผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับตรวจสอบข้อมูลใบเสร็จอิเล็กทรอนิกส์หรือการแจ้งประสบอันตรายเนื่องจากการทำงานนะครับและระบบทันตแพทย์ผ่านเว็บไซต์ www.sso.go.th นะครับสามารถที่จะเข้าไปได้เลยนะและใครไม่รู้ว่าเราส่งงวดนะครับส่งงวดมากี่งวดส่งเงินสมทบมากี่งวดก็สามารถเข้าไปดูได้เลยนะครับเนี่ยสามารถเข้าไปดูรายละเอียดนะครับในส่วนของการคำนวณเงินสงเคราะห์ชราภาพนะครับเข้าไปดูว่ามีการนำส่งนะครับมาตรา 33 ส่ง งวดละเท่าไหร่ส่งเงินสมทบเท่าไหร่นะครับเข้าไปดูได้เลยแล้วก็บำเหน็จตอนนี้นะครับมันเท่าไหร่ส่วนของนายจ้างเป็นอย่างไรส่วนของลูกจ้างเป็นอย่างไร นะครับ หรือเข้าไปดูประวัติการใช้ ประโยชน์ทดแทนไม่ว่าจะเป็นกรณีว่างงานเจ็บป่วยหรือทันตกรรมก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับว่ามีการรับเงินกรณีว่างงานแล้วหรือยังวันไหนเมื่อไหร่รับกี่ครั้งแล้วนะครับ นะก็สามารถทำได้เพราะนั้น ประโยชน์พวกนี้นะครับผู้ประกันตนทุกท่านสามารถเข้าไปดูได้เลยนะไปสมัคร สมาชิกโดยใช้รหัสบัตรประจำตัวประชาชนของทุกๆท่านนั่นแหละนะครับแล้วก็เข้าไปดูหรือนะครับสะดวกยิ่งกว่านี้นะครับผ่านแอดไลน์ SSO ไทยสแกน QR Code ที่อยู่ทางหน้าจอนี้ก็สามารถที่จะแอดไลน์เข้าไปเช็คได้เหมือนกันนะเข้าไปเช็คสิทธิ์ครบจบในที่เดียวผ่านแอดไลน์นะครับของประกันสังคมนะ เช็คเงินสมทบชราภาพเหมือนกันเงินสมทบผู้ประกันตนประวัติการเปลี่ยนโรงพยาบาลการแจ้งเปลี่ยนโรงพยาบาลการเบิกสิทธิประโยชน์อื่นๆหรือจะไปดูสิทธิประโยชน์มาตรา 33 39 40 วิธีการสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา 39 มาตรา 40 การเบิกสิทธิประโยชน์ช่องทางการชำระเงินสมทบหรืองานทะเบียนและเงินสมทบมาตรการเร่งด่วนอื่นๆนะครับหน้าจอจะเป็นอย่างนี้นั่นเองนะครับเข้าไปดูได้เลยนะไปดูว่าเงินสมทบคุณเท่าไหร่แล้วเงินบำนาญชราภาพเท่าไหร่แล้วหรือไปเปลี่ยนโรงพยาบาลเองได้เลย นะครับ ก่อนจากกันนะฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับและใครมีเรื่องราวเกี่ยวกับประกันสังคมนะครับสามารถคอมเมนต์สอบถามกันเข้ามาได้คอมเมนต์สอบถามคอมเมนต์แลกเปลี่ยนประสบการณ์นะครับ ประสบการณ์ของท่านๆนะครับ คำถามของท่านๆจะเป็นข้อมูลที่สำคัญให้กับผู้ประกันตนคนอื่นๆนะครับได้ รับรู้รับทราบกันนะครับ คลิปนี้ก็จบกันเพียงเท่านี้นะครับขอขอบคุณที่ติดตามกันมาอย่างยาวนานนะครับแล้วก็ติดตามกันทุกๆคลิปเลยนะครับสวัสดีครับ